สวัสดีครับ มาพบกับผมนะครับ อาจารย์ศราวุธหลานดวงสุริยเนตรนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็มีพิธีดีๆ มาฝากคุณผู้ชมกันอีกแล้วนะครับ ในสถานการณ์ที่ ค่อนข้างจะยุ่งยากในเรื่องของการเดินทางจะไปไหนมาไหนก็ตามนะครับ บางครั้งบางท่านอยากจะไปเสริมดวง อยากจะไปสะเดาะเคราะห์ บางทีวัดก็ปิดนะครับ หรือมีเวลาเข้าเวลาออกก็ดูยุ่งยากกันเหลือเกิน หนึ่งในพิธีที่หลาย ๆ คนต้องการอยากจะเสริมดวงอยากจะทำนะครับ นั่นก็คือพิธีแก้ชงนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมได้รู้จักพิธีแก้ชง ฝากดวงชะตาเสริมมงคลชีวิต ก็ต้องบอกกันว่าพิธีแก้ชงเนี่ยในแต่ละปี จริงๆแล้วก็คือเราทำเพื่อที่จะให้รู้สึกว่าองค์เทพเจ้าที่รักษาดวงชะตาของเรานะครับ ท่านไม่ถือโทษโกรธเคือง ถ้าเราทำดีท่านก็จะอวยพรให้โชคให้ชัยกับเราตลอดทั้งปี ซึ่งในปีนี้นะครับเราถือว่าเป็นปีฉลู ซึ่งตามหลักของโหราศาสตร์ ในระบบของสุริยคติก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ไปจนกระทั่งสิ้นปี 4 กุมภาพันธ์ 2565 นะครับ ใน 1 ปีอันนี้เราถือว่าเป็นปีฉลูตามสุริยคติ แต่ถ้าเป็นจันทรคติก็จะเริ่มวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะครับ 2564 ซึ่งผ่านกันไปหมาดๆกันตรงนี้เองนะครับ อย่างที่เราเรียกว่าวันชิวอิกหรือวันตรุษจีนนั่นเอง เพราะฉะนั้นในแต่ละปีปีนี้ก็มีองค์เทพเจ้าไท้ส่วยที่เข้ามาดูแลดวงชะตานะครับสำหรับคนที่เกิดในปีฉลูของปีนี้ ซึ่งจัดว่าปีฉลูเนี่ยจะไปชงกับปีมะแม่ เพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยนะครับ คนที่จะต้องทำพิธีเพื่อแก้ชงกันก่อน นั่นก็คือคนที่เกิดในปีมะแม่นะครับ ปีมะแม่เนี่ย จะมีหลายรอบพศด้วยกัน แต่ก็ถือว่าโดยรวมแล้วต้องระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะ ในเรื่องของการงานอาชีพ การสร้างหลักฐานบางท่านจะลงทุนอะไรต่างๆนะครับ ต้องระมัดระวังถ้าไม่ได้ตรวจดวงชะตากันอย่างละเอียดแล้ว เพราะฉะนั้น ชาวจีนก็เลยมีพิธีซึ่งถือว่าเป็นการป้องกันเป็นการดูแลในเรื่องของดวงชะตาก็คือพิธีแก้ชงและเป็นการฝากดวงชะตาชีวิตของคนปีชงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นปีชงอันดับแรกคือปีมะแมสมควรที่จะต้องทำกันแน่นอนเลยนะครับ ซึ่งในพิธีแก้ชงตรงนี้นะครับ เราจะเปิดให้ท่านเนี่ยได้ลงทะเบียนสมัครกันเข้ามานะครับ เพียงแค่บอก วันเดือนปีของท่านแล้วเราจะมีใบนะครับที่สำหรับเขียนเรื่องของวันเดือนปีเกิดเรื่องของอายุต่างๆกลับไปให้ท่านนะครับเพื่อให้ท่านเขียนด้วยลายมือของท่านเองแล้วก็ทำพิธีปัดเป่าทำพิธีขอพรนะครับแล้วส่งกลับมาให้ทางเรานะครับแล้วเราจะนำใบที่ท่านเขียนตัวนี้ไปทำพิธีในวันฤกษ์งามยามดีซึ่งผมก็ได้กำหนดเอาไว้แล้วนะครับในวันที่ 31 มีนาคมนะครับ 2564 ซึ่งเราถือว่าเป็นวันที่เขาเรียกแบบภาษาไทยง่ายๆว่าวันฟ้าอภัยหรือตามหลักของโหราศาสตร์จีนเขาเรียกว่าเทียงเสียยิกนะครับก็คือฟ้าได้เปิดโอกาสให้เราสามารถจะทำอะไรที่เป็นมงคลได้นะครับแม้แต่ในเรื่องของพิธีการแก้ชงนี่ก็ตามนะครับสามารถทำได้เช่นกันเพราะฉะนั้นการทำพิธีแก้ชงนอกจากที่เขาจะทำในช่วงต้นปีแล้ว บางท่านไม่ได้ทำก็สามารถทำได้ไปจนตลอดจนเกือบจะถึงสิ้นปีนั่นแหละบางท่านบอกว่าเอ๊ะเหลืออีกไม่กี่เดือนจะหมดปียังทำได้หรือจริงๆก็สามารถทำได้นะครับเพราะถือว่าท่านอยากจะไหว้องค์เทพเจ้าไทสวยแต่จะไหว้ในวันไหนเวลาไหนฤกษ์ยามอย่างไร มีผลทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราทำในวันที่มีฤกษ์ยามที่ดีนะครับย่อมให้ผลเต็ม 100% ในการที่จะปัดเป่าเคราะห์ภัยอันตรายต่างๆแม้กระทั่งในการขอพรสำหรับท่านที่ไม่ได้เกิดปีชงก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านที่สนใจนะครับอยากจะทำพิธีแต่ตัวของท่านไม่สะดวกในการที่จะมาในฤกษ์ยามหรือวันที่เรากำหนดไว้ก็สามารถส่งเข้ามากันได้นะครับลงทะเบียนแล้วก็จะได้รับของแล้วส่งกลับมาหาเราเราก็จะไปทำพิธีท่านก็จะได้ดูด้วยว่าเราไปทำพิธีกันแบบออนไลน์นะครับท่านที่อยู่ทางบ้านก็ไม่ยุ่งยากอะไรทั้งสิ้นแล้วหลังจากทำพิธีเสร็จนะครับ เราก็จะมีวัตถุมงคลเป็นองค์เทพเจ้าไทสวยเอียะส่งกลับไปให้ท่านนะครับเป็น เครื่องบูชาของที่ระลึกของมงคลนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นท่านใดสนใจนะครับต้องรีบลงทะเบียนเพราะว่าเรื่องงามยามดีแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับเพราะนั้นช่วงต้นปีแบบนี้รีบๆทำกันก่อนดีกว่า สำหรับท่านที่เกิดในปีอื่นๆนะครับ อาจจะไม่ชงนะครับเพราะว่าเกณฑ์ปีชงเนี่ยจริงๆมันมีอยู่แค่ปีเดียวแต่ในส่วนของตามสถานที่ต่างๆที่เขาบอกว่ามีชงหลายปีเช่น ปีมะโรงนะครับ ปีฉลูแล้วก็ปีจอและปีมะเมียเขาบอกว่าชงกันเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นลักษณะของการร่วมชงจะมีผลน้อยกว่าปีมะแมหน่อยนึงเท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วในลักษณะของดวงที่จะชงหรือไม่ดีบางทีต้องดูแบบละเอียดกันนิดนึงนะครับเพราะอาจจะชงเดือนชงวันชงเวลาก็ได้แต่ลักษณะของปีมะแมนั่นคือการชงปีนั่นเองครับ เพราะนั้นท่านใดที่อยู่ในปีชงอย่างที่กล่าวแล้วกังวลสามารถร่วมพิธีกันได้นะครับโดยแค่สมัครลงทะเบียนกันมาส่วนปีอื่นๆที่ไม่ได้ชงนะครับก็สามารถทำพิธีได้เช่นกันเพราะว่าแผ่นดวงที่ท่านเขียนตรงนี้ เราจะส่งไปให้ทางวัดนะครับเก็บเอาไว้แล้วทางวัดก็จะสวดมนต์ให้ความคุ้มครองดวงชะตาทุกวันพระจีนนั่นเองมันก็เหมือนกับเป็นการเสริมชะตาอีกแบบหนึ่งท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อตาม รายละเอียดที่มีอยู่หน้าจอนี้ได้นะครับ